แม่ก็พูดเหรอ ก็พูดเหรอ
สวัสดีจ้า พี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันมื้อนี้เพื่อได้ ตำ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  ตำตำซั่วตำมั่วตำใช่ไหม
ไม่ใช่
บอกป้าป้านานากินน้ำแม่จ๋าบ่
กินน้ำแม่จ้าว่า
กินน้ำแม่จ๋าบ่จ้า
อ้ำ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 
เอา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 อย่าเฮ็ด
เอาไปสุกกัน
ไปก็ได้
เอาสีนี้
มาจ้า พี่น้องจ๋าอันนี้เหลือแต่หน่อยกิน ข้อยสิขัวไว้เรากินมื้อเว้น เพราะว่ามื้อเว้นเราสิมากินข้าวเราสิบ่มีหยังกิน
กินได้ไหม กินได้ไหม
กินไม่ได้ นี่แหละ
อุ้ยมันลงไปแล้ว
แนวกิน
อุ้ย
ก็ ตำบักหุ่งก็ต้องกินกับข้าว เสียงนก
เมื่อกี้น่ะหนูผสมสีกันเลย
เหรอ
ใช่
นกบ้านหนูเยอะไหมบอกป้าป้านานาสิ
ไม่เยอะ
นู่นไงเสียงอะไรถ้างั้นน่ะ
เสียงนกจีบ
ตำ
อุ้ยดูนี่สิ ไอ้คำไม่ยาก อุ้ยน้ำไหลอยู่อ้อยเลย ลำไยลำไยใหญ่ย้อยเราจะมาทำลำไยลำไยใหญ่ย้อยนะคะ เริ่ม เราต้องสบายสีไป แล้วก็ทำสี ทำสีนี้
มื้อนี้เขาจุดบั้งไฟเด้นี่
ก็ น
บ่ได้พาเนี้เน่ไปเบิ่งดอกเนเน่ย้าน
แล้วก็นี
ยาม้แห่มื้อแห่ไปเบิ่งได้อยู่แต่ว่ามื้อเขาจุดไปเบิ่งบ่ได้เนเน่
แล้วก็
ย้าน
แม่กินได้ไหมอ่ะ
ร้อน
ทำเล็บ ให้ในนี่หนูทำเล็บ
แต่หน่อยเรากินข้าวบ่ได้ เมื่อคืนลูกเปิดคลิปย่าแหม ฮ้องไห้ผัวข้อย บอกลูกว่าเซาเปิด
เปิดมันไอ้คักคัก
ลูกก็เปิดเบิ่งอั่น คลิปเก่าๆอะแหม คลิปเก่าๆของย่าน่ะ เพิ่นนอนอยู่เพิ่นได้ยิน เอาบอกว่าเจ้าเป็นหยังเฮ้ย บอกลูกเซาเปิดซะซั่น เลาก็สิเฮ็ดใจบ่ทันได้ได้เนาะแต่ข้อยก็เหลือโตนเลาอยู่ดอก บอกลูกเซาเปิดซะซั่น เพิ่นก็น้ำตาไหลเพิ่นก็ไห้ละ เพชรก็เลยเอาโทรศัพท์นำเนเน่มาปิด เนเน่ว่าหนูจะดูย่าซั่น
แม่ดูนี่เล็บสวยไหม
อืม สวยค่ะ เนเน่ขา
ให้มันห้างก่อนเหรอ
เนเน่ขา
ฮะ
ไปเอาช้อนมาให้แม่หน่อย
โอเค หนูกำลังทำเล็บอยู่นะ แม่เล็บสวย สวย
ข้อยก็บ่อยากเซ้าซี้เลาหลายเดะ ตาน้อย บ่อยาก บ่นั่นอยากเว้าอยากนี่นำเลาหลายแหม คนเราเนาะ ได้แต่ให้กำลังใจเลาพี่น้อง ให้กำลังใจเลา เลาว่าเลา เฮ็ดใจบ่ทันได้ได้ ข้อยเว้านำคนข้อยก็เว้าไปซั้นเดะซั้นเลาว่า แต่ว่าในใจลึกลึกข้อย เฮาก็ได้แต่ให้กำลังใจส่ำนั้นละเนาะพี่น้อง เฮาก็เพียงแต่เสียใจคือกันบ่แม่นว่าบ่เสียใจ แต่ตาน้อยช่วงนี้ ถ้าเลาได้ยินคลิปแม่เลาน่ะ เลาสิแบบ ในใจเลาล่ะ ข้อยก็ว่าจะเป็นหยัง ลูกเปิดคลิปย่า บอกแค่ว่า บอกลูกปิดซะเฮ้ยซั่น ว่าหันไปหยัง ผัวนอนร้องไห้
อุ้ย แม่หนูก็ได้ยินเหมือนกัน
หนูก็ได้ยินบ่ ได้ยินพ่อร้องไห้บ่ พ่อคิดฮอดย่า อีหล่าไปเปิดคลิปย่าเฮ็ดหยังเมื่อคืน
เปิดให้พ่อฟังไหม
เออ พ่อก็ร้องไห้เลยบ่ อีหล่าคือบ่โอ๋พ่อ
เดี๋ยวโว้ยละนอนแล้ว แล้วพ่อก็ห้อย แล้วหนูก็ไปอูพ่อ
พ่อร้องไห้ว่าไง
แล้วหนูก็ตีร่างกาไปอูแล้วหนูก็ตีร่างกาไปอูพ่อ
พ่อร้องไห้ว่าไหน
ปีศาจปีศาจ
ฮะ
ปีศาจปีศาจ
<laughs> ปิดซะปิดซะ <laughs> พ่อบอกอีหล่าปิดอีหล่าปิดบ่ทีนี้ แล้วผู้ใดปิด
แม่
เออ อีหล่าก็เลยว่าอีหล่าอยากเบิ่งย่าว่าจั่งซี้บ่ เวลาพ่ออยู่อีหล่าอย่าเปิดเด้อทีนี้เด้อ อย่าเปิดคลิปย่าเด้อ
แม่ดูดิ อุ้ยมันแห้งแล้วอ่ะอันนี้ยังไม่ได้แห้ง อันนี้ยังไม่ได้ นี่ อันนี้แห้งแล้วนะอันนี้แห้งแล้ว
ไป เอาไว้จะกินอีก สิไปเฮ็ดเวียกก่อน บ่ทันได้เฮ็ดเวียก ซักเสื้อซักผ้าให้ตาน้อย แล้วก็หน้าบ้านตั้งแต่มื้อไป ขี้ฝุ่นเต็มอยู่พี่น้องจ๋า เพชรก็สิได้ เพชรสิไปถู ไปกวาดก่อน แล้วก็สิถูในบ้านอีก แต่ว่าในบ้านก็เฮ็ดอยู่ดอก คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอกำลังใจให้ตาน้อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ลาวก็ยังสิทำใจบ่ได้เนาะ เฮาก็ให้กำลังใจกัน เพชรก็ให้กำลังใจลาว แม่นว่าห่าลางเทื่อยามเพชรไปเห็นอิหยังที่ของลาว เพชรก็ทำใจบ่ได้คือกันนั่นล่ะจ้ะ
โอ้
สู้ๆ มันต้องผ่านไปได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า เอา สวัสดีป้าๆ น้าๆ
สวัสดีค่ะ หนูระบายสีเล็บ
ฝากอะไรคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เจอกัน
เจอกัน
เจอกันอะไร
เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บาย หมวก